อืม
ตัวนี้
อืม
ยุ้มเสียนน้ำกันนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มาบอกกันอีกแล้วค่ะก็ดุยกับเบียร์ค่ะวันนี้สิพาพี่พาน้องกินน้ำยาขนมจีนนะคะขนมจีนน้ำยากะทิเอาใส่ละน้ำยา
นี่ไง
ว้าว
นี่พี่น้องอู้ยพี่จ้า
เทลงไปเลยค่ะ
เทลงไปเลยครับเนาะนี่เทลงไปเลยพี่น้อง นี่มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับมาเด้ออุ้ยมันเนี่ย
จุดจวดจุดจวด หมดบ่
<laughs> เบิดเลยเทื่อเดียวเลยเห็นนี่เครื่องแน่นๆเลย
มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน
<laughs>
อ่ะ
จุกๆเลยครับ
ความแซ่บ เอา
มีสอน
มีซอส
<coughs>
จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง
บริกุลแล้วเลยบริกินโดนเลยเมนูนี่
แม่นค่ะมาจากแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
ใส่อีกใส่อีกมันถึงแซ่บ
พอแล้วมันสิเผ็ด
เออ
เออ
นั่นละ
พอแล้ว เพิ่นนี่ มักหยอง
บ่แล้ว
<laughs> มาจากพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน โอ้ยบรรยากาศ
เอาไอ้ข่อยลืมมาสอนไม่ข่อยตัวนี้
อบอ้าว เนี่ย
เอาไม่เจาะบ่ยัง
ถ้าพี่โหลด
ขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง อืม โอ้โห
น่าจะ
พักแก้มเต็มเลยมัน
ว้าพี่น้องมึง
มาพี่น้องปาดนะ
ขนมจีน
หอนๆเลยพี่น้อง
ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยคือเก่าอู
มาพี่น้องมา
้
อืม
แบบแซ่บ
โอ้โห หิวเข่า
ขออนุญาตใส่ซอสนะคะ
มาพี่น้อง
วันนี้
อืม
ว่าจะแซ่บๆดีดตากันหลดล่ะ
อืม สมพักแก้มสมพักไปตัว
ว่าพิษได้เนี่ย
อืม
น้ำยาปลา
อืม
น้ำยาปลาจ้ะพี่น้อง
อย่างนั้นก็กินหลด
บ่แม่นน้ำยา
อืม
บ่แม่นน้ำยากะทิ ว่าพีชจ้ะ ป้าป้ากับบ่ถ่วง
อืม
ฮ้อน กินผักชีลาว แซ่บ เอาผักชี
ไม่สุพักพี่น้อง
เข้ากัน เบิก เห็นเขากินแบบนี้เขาก็กินได้ว่ะ
หืม
หาดว่ะ เขากินที่หาดว่ะสัน
อืม
ยุ้มเสียนน้ำกันนะพี่น้อง
มาแล้วครับผม ครับ
แบบเข้มข้นเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นปลาใส่เลือดด้วยจ้ะ ผักดอง
อืม
เลือดต้มเองนะคะ เด้งๆไปเลย
อืม กดชิ้นริมด้วย ผมพักพี่น้องขอกันครับ
เขาอยู่ แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง
กินน้ำจีนพักหลายนะพี่น้องว่า
แม่น แซ่บ ห่อนปะ เอาเนาะป้าป้ามือนี่
แม่น
บ่ค่อยแดดนะแต่เอา
อืมหอม
ผักอีตู
ครับ รสสวนได้พี่น้องเนี่ย เป็นไต่ไฟเก็บเอา
มาจ้ะ ป้าป้าไปเก็บมาเมื่อกี้น่ะ
ถือฝนแห่งสัตว์ขึ้นเนี่ยแห่งเด่นแห่งสัตว์
มันเข้ากัน
อืม เรื่อยๆกันมา
ราดิสก็มา สดเลย แบบ ผักหลายๆ
อืม สะใจ
สะใจ เอา
อืม
ลูกชิ้นปลาเจ้านี้แซ่บแบบ ตาดาว ลูกชิ้นตาดาว อร่อย พักยังนี่หน่อย
ต้นหอมไว้ตัว
เอาเหรอ
อืม สมผัก
ผสมผักกาดแห้งแซ่บ
อืม
ยิ่งอร่อยเลย สมผักกาด
อืม
กระชาย หอมหอม อืม อืม ผักสด
อืมสัตว์จะแห้ง อืมที่ อืมกดดิกด
ผักหลายผด มันจังได้เลือกกินเนาะวัด
อืม จังแซ่บ อืม
มันเลย เลือก ปาด เด็ดเสร็จจ้ะ อ๋อ ทั้งแสบทั้งเผ็ดทั้งหอนจ้ะพี่น้อง อร่อยมาก แซ่บผัก ไผมากินน้ำยาป่าคือกันบ่จ๊ะ
อืม
ส่วนมากกินแต่กะทิเนาะ ไม่ค่อยกินน้ำยาป่าเนาะ แต่น้ำยาป่าอร่อยนะคะทุกคน มันแบบว่า
อืม
สำหรับคนแบบบ่ ย่านอ้วนเนาะ เพิ่นก็สิกินน้ำยาป่ากันเด้เพิ่นบ่กินกะทิกันนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
เครื่องหลายแห้ง สิได้อันนั้น นั่งให้กำลังใจหน่อยเด้อจ้าบัดนี้
อิ่มบ่
อิ่มแล้ว บักหลายหนึ่งเนาะ
อืม
เส้นพุ่นจุกูอยู่ น้ำอีก ซ้ำหมอหนึ่งหมอหน่อย กินเบิดเกลี้ยงเลยสุดยอดเลย แต่ว่าหนุ่ยนะเป็นคนชอบกิน ไอ้ขนมจีนน้ำยาป่า เพราะว่าเพิ่นมากินผักมันกินผักได้หลายเนาะป้าเนาะ น้ำยากะทิก็ยังว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ตอนพักพี่น้อง
ฮะ
ตอนพัก
แม่สะออนผัก แห่งทหารได้เฮ็ดเป็นแบบว่าน้ำยาขนมจีนบุฟเฟ่ผักนะพี่น้องจ้า
แต่ต้องเข้มข้นเนี่ย
คนเป็นตาหลายจะมีร้านหนึ่งอ่ะที่เขาบุฟเฟ่ผักนะที่ว่าดังๆนะโอ้ยแบบสุดยอดเลย คนกินเยอะมากเพราะว่าอะไร
อืม
คนชอบผักอ่ะไปนั่งกินมันสะใจอ่ะนะ
มัน
ถ้าเป็นขนมจีนซื่อๆบ่มีผักนี่ก็บ่แซ่บเด้เนาะป้าเนาะ
ครับ
บ่แซ่บแหมพี่น้องมันแบบ
อืม
ถึงสิแซ่บปานใดแต่ว่ามันไม่ได้อรรถรสนะเนาะมันต้องหยิบผักนั่นหยิบผักนี่มากินแกล้มกันมันถึงจะแบบ มันจังสิแซ่บ <laughs> มันจังสิสะใจบู๊ย
เหมือนต่อ
จริงๆหนูจะทำเยอะกว่านี้เบียร์บอกว่าอุ้ยทำแบบพอดีพอดีขนาดพอดีพอดียังสวดทาน <laughs> เนาะอ้วน บ่แม่นคนปกติกินเด้คนปกติกินเขากินขนมจีนแค่จับสองจับ อันนี้โอ้ย ขนมจีนเป็นถาดจ้ะพี่น้อง คักหลาย นะ
มันแซ่บ
เอาละค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากให้เฮ็ด อยากให้กินอีหยังก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยจ้ะ
ครับ
<laughs> บางเทื่อนึกเมนูบ่ออกเนาะป้าเนาะ บอกว่าถ้าให้หนุ่ยนึกเมนูหนุ่ยก็สิกินแต่ตำจ้ะเพราะเพิ่นมักกินตำอย่างวันนี้ไม่ได้กินส้มตำแต่ว่าพอวันนี้ไม่ได้ทำคลิปกินส้มตำ ออกไปข้างนอกหนุ่ยก็ไปสั่งส้มตำกินนะวันนี้นะ มันก็โพดพี่น้องอีหลีจนบางทีเบียร์แบบอะไร ไม่กินสักวันมันไม่เป็นไรหรอก ตำบักหุ่งนะมันเป็นอีหยังถามเนี่ย
แนวบังเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นจังได ตอนสมัยคบกันนั่นเจ้าก็บ่ได้กินเด้ตำบักหุ่งอะบ่ค่อยพาข่อยกินเพราะหยัง บ่มีเงิน
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมป๊า ไม่กินส้มตำเพราะไม่มีเงินนะทุกคน ใช่ไหมล่ะเพราะถ้ากินส้มตำมันก็จะต้องมีไก่มีนั่นมีนี่ถูกไหม
อืม
ถ้าเราซื้อข้าว อาหารตามสั่งราดข้าวอย่างงี้ก็สมัยเราก็ประมาณ30 35นะอ้วนเนาะ30 35 บาทตอนที่เบียร์คบกับหนุ่ยเนาะทุกคน35 บาท30 บาท35 บาท จานละแค่นั้นแต่ถ้าสมมุติว่า กินส้มตำมันก็จะเป็นส้มตำ30 บาทไก่อีกใช่ไหม ไก่ก็ ตั้งกี่บาทละข้าวเหนียวอีก มันไม่จบที่60ไง <laughs> มันเยอะกว่า60ก็เลยไม่พาเบียร์กินส้มตำ
อืม
สมัยก่อน ใช่ไหมอ้วน
มัน
คือแบบ กินจานเดียวให้มันจบอะไรเงี้ยก็อิ่มคนละ60 บาท
ทำมาไปหน่อย
เอ้ยให้สองคนก็60 บาท แต่ถ้ากินส้มตำมันหมดเยอะกว่านั้นมันหมดเป็นร้อย ถ้ากินส้มตำ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะไม่กินกัน
นอกจากตำเองเนาะ
ตำเองจังใดล่ะ อยู่กรุงเทพ บักฮุ่งก็ต้องซื้อปลาแดกก็ต้องซื้อก็มันก็บ่คุ้ม ซื้อมาตำเองนะพี่น้อง มันบ่ได้ปลูกคือบ้านเฮาอยู่บ้านเฮานี่ตำบักหุ่งปลูกพ่อแม่ปลูกให้ซอยมากินจ้ะพี่น้องจ้าแม่นบ่ล่ะอ้วน ค่ะโอ๊ยไฟดน บอกยาวเลยค่ะคลิปนี้เอาละค่ะใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เวียนน้ำแนเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ